มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน พิธีกรดังเปิดหมดเปลือก พลอยแค้นเรื่องอะไร ครั้งนี้ถือเป็นระดับปรมาณู ยังคงเป็นกระแสร้อนแรงอย่างต่อเนื่องดราม่าดึกนะคะ นางเอกดังพลอยเฌอมาลย์โพสต์ ล่าสุดนะคะ ตะนารากรพิธีกรชื่อดังได้โพสต์ เฟซบุ๊ก ถึงกรณีดราม่าดังกล่าว พลอยเฌอมาลย์เลิกกับโต้งทูพีมาสักพักแล้ว แต่เป็นการเลิกที่จบไม่ค่อยสวย มีความค้างคาใจกัน สังเกตช่วงหลังๆ เวลาออกงานพลอยไม่ค่อยสดใส พลอยเป็นคนที่ทุ่มเทจริงใจกับความรัก แต่สิ่งที่ได้กลับมาคือการทรยศหักหลัง ยังคงจำกันได้เมื่อครั้งที่มายมีข่าวพัวพันกับนักร้องแรปคนหนึ่ง ตอนนั้นยังไม่ชัด แต่สังคมก็ผ่านๆไป มีอยู่เรื่องอื่นที่ให้ใส่ใจ แต่พลอยยังคงค้างคาใจและสืบจนรู้ว่า ระหว่างที่ยังคบกันอยู่ โต้งเคยแอบไปกินกับผู้หญิงคนอื่น ตรงนี้ไม่ยืนยันว่าเป็นมายหรือเปล่า คนเลิกกันแล้วไปมีคนอื่นมันอาจจะเจ็บจี๊ดๆ แต่ถ้ายังไม่เลิกกันขาด แล้วมารู้ทีหลังว่าระหว่างยังอยู่กินกับเราอยู่ เธอก็แอบไปกินกับคนอื่น พอถามก็โกหกตลอดตลอด อันนี้ไม่เจ็บแต่ว่าแค้นสุดๆจ้า ชีพลอยเธอเป็นคนที่สุดทุกทางอยู่แล้ว ความแค้นครั้งนี้ระดับปรมาณูเลยเชียว ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ